หนุ่มเมียนายผมไม่เมียหนีหรอกเมียผมมีละหอคนเดียวครับนี่
นิดน้อยเดียวไปเอามานะ
อันนี้หอของไผ่ครับ ผมพี่เบิร์ดเหรอ
พี่เบิร์ดครับ
อ๋อ
เมียกันหนีละอีก เป็นเอาคนเดียว
หอคนเดียวเหรอ เปิ่นจะแหลกคำเดียวเนี่ย
จะแหลกกับเดียวนี่แหละครับ
เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงนะครับ
เอา อ๋อ
เดี๋ยวเปิ่นมีเลี้ยงเขาเข้าตอนด้วย
ปุ่นบอกคนเนี่ยเอ้าคนเนี่ย
ฮะ
เลี้ยงเข้าตอนครับ
อันนี้เอาอันนี้คน หนุ่มเมียนายผมไม่เมียหนีครับผม
อืม
จะเป็นได้หอคนเดียวครับเนาะ ฝีมือแต่ละคนโอ้ก็ไม่ใช่ย่อยในอัน
ไปเบิร์ดติด
พอได้อยู่นี่
แมงเก่าทั้งนั้นแมงเก่า
ใส่มาอย่างนี่เวิร์ด
ติดเนี้ยติดเนี้ย
อะ
ใส่มาอย่าง
อันนี้ต้องรุ่นครับอันนี้เป็นของใจส่วนตัว
อ๋อ
เฮ้ยผมกว่าผมได้ฮอแล้วได้นี่เนี่ย
ฮะ ได้ได้ของมูด้วยกันนี่นะ
เออฮอเองได้เองอีก
นี่นะ
นี่ครับพอสลาอิดก่อน อันนี้ยาการเจริญพันธุ์เก่ากันนี่เสียน้อย
พูดปี
เปิ่น
ปีนี่ปีนี่
ฮะ
ไอ้หนุ่มเสื้อดำ
ฮะ
ลงเสร็จแล้วเอาปีนี่
เปิ่นห่อของขวัญเก่งโน่แต่ก่อนอยู่เจริญพันธุ์ทำงานอย่างก็แผนกได้
ผมส่งของครับ
ในห้อง
ส่งของ ส่งของแล้วมันบอกเกี่ยวกับห่อของขวัญสักน้อยเนาะ
น้องหน่อย
ไปอันแผนกห่อขวัญมัน
อ๋อไปหอสาวเปิ่นห่อมันว่าไปหอสาวเปิ่นห่อมันนี่เนาะก็เลยเสียนน้อย
พอสาว
ป้าท่ออย่างด่วนครับกองนี่เก็บต่ำมูนี่กันนี่กองเครื่องปิ้นอย่างกันนี่
เอาเห็นว่าหลังไว้กระป๋อง
แล้วแล้วเป็นเล็บบงริบบิ้นแนวไหนมาใส่เบิดนี่
ฮะ
เป็นริบบิ้นแนวไหนมาใส่
เดี๋ยวผมใจดอกไม่สด ผมเอาดอกไม่สดเอานี่นะ
อันนี้ยาการอยู่เจริญพันธุ์เก่าแผนกส่งของ
ไป
เอออีดเนี่ยมาเสียนนี่
เจริญพันธุ์เก่า
เด็กเจริญพันธุ์เก่านี่
กลับไปหาอีน้องนั่นเจริญพันธุ์ก็เปิดกันใจ ห่อของขวัญ
ชอบชอบเป็นแมงเก่ากันนี่
ก็เหมือนเคยเป็นครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ไทยกลับใจแล้วครับ
ได้เมียแล้วหายเลย
ได้เมียแล้วหายเลย
เดี๋ยวไม่ละหายเลย
เออนี่ก็ยังเซียนเนาะเด็กเจริญพันธุ์เก่านี่
เมียนาย
เอ อไอ้หนุ่มแม่นายผมไม่แม่หนีมั้นี่นะ หอคนเดียวหมดเนี่ยข้อเสียของการบุมีเมียนี่นะ
นี่เหรอ เป็นรูปเป็น
อันนี้กองเครื่องกองเครื่องปิ้นแต่มูหลังสำนักงานนี่นี่
เป็นรูปเป็นร่างแล้วเหรอ
เดี๋ยวสอดอกไม่สดใส่
ไหนได้ดอกแล้ว
ดอกผักกาด
ไหน
ตอนนี้ได้ดอก
ครับนี่ นี่ดอกผักกาด นี่ดอกไม้สด
ไม่สด
นี่เนาะ
สดๆเลยปุ่น
นี่ดอกไม้สดครับนี่
เมียอยู่โดยเอ็กไซเอ็กไซเนาะ
เก้าเองก็ตีน้ำติดติดเตียวดีๆเลย
นี่ดอกผักกาดเอา
ดอก เอาพี่เอาพี่
เออเนี่ยเนี่ยโอ้ไปนี่เนี่ยอันนี้มันมันเป็น
อ๋ออ๋อ
อันนี้อันนี้ผักแกดสมบูรณ์
ไม่แล้วเออ เออ
เย้
เอ
เอ้ยนี่
อเอาเอาใส่ของสมบูรณ์นะ
ปีนปีนตั้งปีนตั้ง
เมียอยู่โดยเอ็กไซเอ็กไซเนาะเนาะ
ขัวขัวเว้ย
เออครูเอาครูเอาเป็นจะได้กับนี่
ดอกไม้สดแหละ
เออรีบบินกับผมมีดอกผักกาดเนาะ
จ้างมันเมียบ่มีก็ได้
บ่งอได้
บ่ง้อ
ติดนี่มัน
เขาเป็นได้หมด ซึ่งปอดซึ่งแม่
ฮันโนเรียบร้อยหอของเปิ่นยังงามด้วย
เด้อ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 ฮอละ
เออเด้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 อ
เอ อหอของคนอื่นยังงามอันนี้ดอกผักกาดอันนี้ดอกเนี่ย
มาขยายแหลกเด้อ
อันนี้ดอกเป็นผมใหญ่เลยเนาะ
ได้หมูเดียวกันสมัยเนาะ
ถ้าดอกดอก